แม่น้ำที่ทำให้ท่านท่านชื่นชมยินดีต้องเป็นแม่น้ำที่เกิดจาก stream เติม S สุดท้ายนะมันจะมาอย่างที่ท่านไม่ตั้งตัวเลยทีเดียว ความเครียดเป็นสิ่งที่อันตรายมากเพราะว่าท่านไม่สามารถปิดประตูกั้นมันได้คนในโลกนี้ตั้งภาพว่าวันหนึ่งท่านขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวขับลัมโบกินี่นะครับนู่นนี่นั่นชีวิตท่านมันจะปังชีวิตท่านมันจะปังชีวิตท่านจะปัง ก็ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องหลายท่านมาจากจังหวัดไกลมากเลยครับกัมพูชาตราดนะครับวันนี้พี่น้องมามาฟังเสียงของพระเจ้าใช่ไหมครับวันนี้นะครับผมมาในหัวข้อที่ชื่อว่าจงนิ่งเสียนะครับหลายครั้งชีวิตของเรานั้น มีบางเวลาที่พระเจ้าปรารถนาให้เราทำสิ่งหนึ่งคือว่านิ่งเสีย เราส่วนมากนั้นเราเมื่อเราใช้ชีวิตเป็นคนงานเป็นพนักงานเรารู้ว่าถ้าวันไหนเรานิ่งเสียเราไม่ไปทำงานนั้นเราจะไม่มีค่าจ้าง พระคัมภีร์บอกว่าแต่ว่าลูกชายหรือว่าลูกสาวในบ้านของท่านนั้นไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแบมือขอแล้วก็บอกว่าขอตังค์หน่อย มือท่านก็เลื่อนลงไปนะครับไปในกระเป๋าตังค์ท่านควักอะไรบางอย่างออกมาเลือกไปว่าเอาแบงค์เขียวแบงค์น้ำเงินหรือแบงค์แดงหรือไม่ก็เป็นแบงค์เทานะฮะขอตังค์ไปซื้อของลูกนั้นส่วนมากก็นิ่งเสียแล้วรู้ว่าพ่อแม่ยังอยู่ก็แค่อ้าปากขอก็ได้ของที่ต้องการ หลายครั้งเรานั้นเคยชินกับการเป็นคนงานเราเคยชินกับการเป็นพระคัมภีร์บอกเขาเรียกว่าน้ำใจทาสนะครับเราก็เลยไม่เข้าใจบางเรื่องเป็นศาสนศาสตร์ของพระคัมภีร์ที่พูดว่าในบางเวลานั้นท่านจำเป็นจะต้องนิ่งเสียบ้าง และผมอยากบอกว่าเป็นเรื่องที่คริสเตียนทำยากที่สุดโดยเฉพาะถ้าท่านเป็นคนเก่งท่านเป็นคนมีความสามารถท่านเป็นคนที่ เชี่ยวชาญในอะไรบางเรื่องแล้วเป็นคนเก่งบางเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากเลยสำหรับท่านที่ท่านจะนิ่งเสีย วันนี้มาดูดีไหมครับว่าพระคัมภีร์เนี่ยให้มุมมองอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการที่ท่านจะต้องนิ่งในบางเวลานะครับเพราะว่าบางเวลานั้นท่านไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรเท่าไหร่นะครับ ในพระวจนะพระเจ้านะครับในพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อที่สิบนะครับบอกว่าจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้าเราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติเราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลกพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับบอกว่าจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราเป็นพระเจ้านะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้ในพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบหกนั้นให้บริบทของการที่อยู่ในความยากลำบากให้บริบทของการที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่มันดุเดือดดุเด็ดเผ็ดมันมีปัญหาต่างๆขึ้นมารอบตัวเขาอย่างมากมายนะครับในพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบหกนี้นะครับสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อที่หนึ่งนะครับ ดาวิดเริ่มต้นในพระธรรมสดุดีสี่สิบหกบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเราและเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบากเสลาเสลานี้เป็นบทเพลงนะครับก็คือจะเป็นเหมือนบทกวีนะครับมีคำว่าเสลาลงท้ายนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นบริบทของการที่กำลังจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่อลวนวุ่นวายมากๆเลยถ้าวันนี้ท่านกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ท่านรู้สึกกังวลใจ วุ่นวาย สับสนท่านต้องตั้งใจฟังพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ดีๆจริงๆเพราะหลายครั้งนั้นสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ นะครับสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อที่สองข้อที่สามนะครับบอกว่านะครับฉะนั้นเราจะไม่กลัวแม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไปแม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเลแม้ว่าน้ำคึกคะนองและฟองฟู่และภูเขาก็สั่นสะเทือนเพราะความทะเลอลวนนั้นนะครับสิ่งที่ผ่านมานะครับสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นนะครับในอเมริกานะครับที่มีการประท้วงนะครับจากการที่จับกุมคุณจอร์จฟลอยด์นะครับเป็นตัวที่บอกอันนึงว่าตอนนี้นั้นแผ่นดินโลกที่เคยสงบสุขที่สุดในโลกสถานที่ที่เป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกหรือสหรัฐอเมริกานั้นแผ่นดินโลกได้เปลี่ยนไปแล้ว หลายคนนั้นมุ่งมั่นว่าพอจบนั้นจะให้ลูกเข้าบริษัท Admission นะครับส่งไปเรียนมหาลัย Top U ที่อเมริกาตอนนี้จะเปลี่ยนใจเลยก็ได้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่มีตำรวจสี่ท่านนะครับจับกุมนายจอร์จฟลอยด์แล้วใช้เข่าเนี่ยกดบริเวณคอนะครับแล้วสุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ตายไปนะครับตำรวจเหล่านี้โดนคดีเขาเรียกว่า ฆ่าโดยไม่ตั้งใจนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเกิดการประท้วงความไม่ยุติธรรมเพื่อนที่อยู่ในอเมริกาบอกว่าเรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นบ่อยแล้วนี่เป็นเหมือนจุดแตกหักที่ยอมไม่ได้แล้ววันนี้นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสิ่งที่ท่านเคยไว้ใจแผ่นดินโลกที่ท่านเคยไว้ใจตอนนี้แผ่นดินโลกได้เปลี่ยนไปแล้วครับ พระคัมภีร์นะครับเมืองที่อันตรายที่สุดในโลกนะครับชื่อเมืองคาร์ลอสโบสนะครับอยู่ที่ตอนใต้ของเม็กซิโกนะครับเป็นอันดับหนึ่งเมืองอันตรายที่สุดนะครับเขาบอกว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้นสามร้อยหกสิบห้าครั้งคิดเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสามสาม ต่อประชากร หนึ่งแสน คนนะครับอันดับที่สองเนี่ยเป็นเมืองการากัสในเวเนซุเอลานะครับมีการฆาตกรรม สามพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้งเวลาเราเข้าไปในพื้นที่บางพื้นที่ที่มันมีความอันตรายติดอันดับโลกเนี่ยเรารู้เลยว่าต้องระวังตัวเรารู้เลยว่าแผ่นดินตรงนั้นไม่เหมือนแผ่นดินที่เราเคยอยู่ โลกนั้นได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อที่หนึ่งแต่จงเข้าใจข้อนี้คือในวันเวลาสุดท้ายนั้นวาระอันตรายทั้งหลายจะมาพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าโลกนั้นจะมีวาระอันตรายในยุคสุดท้ายในยุคท้ายสุดยุคสุดท้ายนั้นความอันตรายหลายอย่างนั้นกำลังมาในโลกนี้ท่านกำลังอยู่ในโลกที่มีแต่ความอันตรายท่านอาจจะคิดว่าลูกหลานท่านเรียนโรงเรียนอินเตอร์ที่นี่ที่นี่เงินเดือนสามแสนค่าเทอมสามแสนถึงห้าแสนบาทไม่ได้ผิดอะไรครับแต่ผมเคยได้ยินว่ามีโรงเรียนหนึ่งที่ค่าเทอมแพงมากๆเลยลูกเขาเรียนอยู่ประถมหนึ่งเป็นผู้หญิงนั้นโดนลวนลามโดยเพื่อนนักเรียนที่เป็นผู้ชายเช่นเดียวกัน บางคนจะเลี้ยงลูกของเขาด้วย YouTube เลี้ยงลูกเขาโดยการไปกินฟาสต์ฟู้ดนู่นนี่นั่นแต่ผมอยากบอกเลยลูกท่านไม่มีทางปลอดภัยในแผ่นดินที่อันตราย ถ้าลูกท่านไปอยู่ในเมืองเมืองลอสคาโบลอสคาโบสนะครับผมมั่นใจท่านจะระวังมากๆเลยเพราะโลกนี้เต็มไปด้วยความอันตรายและในความเป็นจริงก็คือว่าโลกนี้นั้นเป็นไปด้วยความอันตรายเพื่อนผมกำลังกลับบ้านนะครับที่คอนโดของเขาเองกำลังเดินเข้าที่จอดรถนะครับและเขาอยู่ดีก็มีรถเข็นของเนี่ยปล่อยไหลมาชนน่องเขาจนเขาต้องเข้าโรงพยาบาล มันจะบ้าไปแล้วคอนโดที่ปลอดภัยกำลังจะถึงห้องตัวเองอยู่แล้วอยู่ดีมีรถขนของเข็นมาชนเอ้ยชนแล้วก็ขาเจ็บขาหักต้องเข้าโรงพยาบาลมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนร่ำรวยมากๆไปเดินเล่นชายหาดนะครับแล้วก็พื้นน้ำเนี่ยมันสูงแค่ตาตุ่มตรงแค่เข่าเท่านั้นนะครับสุดท้ายเนี่ยเป็นตะคริวหัวทิ่มลงไปในน้ำลุกขึ้นไม่ได้สุดท้ายก็เสียชีวิต โลกนี้มันอันตรายในวาระสุดท้ายพระคัมภีร์บอกว่าวาระอันตรายทั้งหลายกำลังจะมาและสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมเคยเล่าในพระวจนะพระเจ้านั้นมันจะไม่ได้เป็นแค่ที่ท่านเห็นตอนนี้เหมือนจะสงบสุขแป๊บหนึ่ง แต่ผมบอกและการันตีท่านได้เลยว่าพระคัมภีร์ไม่เคยผิดบอกว่าวาระวันสุดท้ายวาระอันตรายกำลังจะมาครับ โลกจะเปลี่ยนไปท่านจำเป็นต้องพึ่งพาพระเจ้าผู้ทรงพระชนมากกว่านี้อย่างแน่นอนชีวิตชิวๆของท่านเข้าคาเฟ่กินบราวนี่บวกกาแฟนั้นมันจะจบลง มันจะไม่มีเวลาอย่างนั้นมากแล้วในยุคท้ายสุดยุคสุดท้ายคริสเตียนนั้นจากโลกด้วยวิธีการฆ่าตัวตายไม่ได้ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตให้ท่านตายนั้นท่านก็ต้องอยู่ในโลกที่มีแต่ความอันตรายผมบอกให้ พระคัมภีร์บอกต่อนะครับในตอนต้นบอกว่าภูเขาทั้งหลายก็โคลงเคลงลงสู่สะดือทะเลเหตุการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับเจ็ดสายการบินโลกใหญ่ที่สุดในโลกล้มละลายผ่านเส้นโควิด สิบเก้า นะครับไม่มีใครเคยคิดมาก่อนนะครับสายการบินฟลายบี้นะครับของอังกฤษนะครับประกาศล้มละลายวันที่ห้ามีนาคมหกสาม Transstate Airlines สายการบินภูมิภาคสหรัฐนะครับเที่ยวบินสุดท้ายวันที่หนึ่งเมษายน Compass Airlines Virgin Australia Airlines นะครับสายการบินอันดับใหญ่อันดับสองออสเตรเลียประกาศล้มละลาย Avianca Airlines ล้มละลาย LATAM Airlines Thai Airways การบินไทยเข้าสู่ chapter นะครับ ล้มละลายเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาศาลนัดไต่สวนสิบเจ็ดสิงหาคมหยุดจ่ายหนี้ซัพพลายเออร์ทุกเจ้า เพราะตอนนี้การบินไทยที่ท่านอยู่คู่ฟ้านั้นไม่ได้อยู่คู่ฟ้าอีกแล้วเพราะว่าเข้า chapter ของการล้มละลายแล้วภูเขาที่เคยเหมือนมั่นคงแต่เข้าที่นี่ได้ฝากชีวิตถึงหกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าชีวิตจบลงด้วยความเป็นคนแก่เฒ่าด้วยชีวิตที่สุขสบาย ธุรกิจนั้นอยู่ใน NASDAQ โฆษณามากมายอยู่ใน NASDAQ สหรัฐอเมริกาอยู่ในนู่นนี่นั่นเป็นบริษัทมหาชนระดับโลกผมบอกเลยว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเล พระคัมภีร์บอกว่าสิ่งที่ท่านเคยมั่นใจภูเขาที่ไม่เคยเคลื่อนสิ่งที่เคยมั่นใจนู่นนี่นั่นนั้นมันจะพังลงมันจะลงไปสู่ทะเลพระเจ้าบอกว่ามันจะโคลงเคลงมันจะยึดมั่นไม่ได้มันอยู่ยืนอยู่ภูเขาไม่ได้มันมั่นใจอะไรไม่ได้เลยผมบอกได้เลยว่าในยุคท้ายสุดมันจะไม่มีอะไรให้ท่านมั่นใจได้เลย มันจะไม่มีอะไรที่ท่านรู้สึกไว้วางใจได้เลยทั้งอันตรายทั้งภูเขาก็จะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเลวันหนึ่งความมั่นคงของท่านที่มันมั่นคงสุดๆเงินเก็บธนาคารจะล้มละลายไปเลยก็ได้ผมไม่รู้แต่พระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเลถ้าวันนี้นั้นภูเขาของท่านมันโคลงเคลงไปแล้วมันลงไปสู่เกือบจะถึงสะดือทะเลแล้วลงมาที่คอทะเลกำลังไปถึงสะดือทะเลแล้วผมอยากบอกข่าวดีกับท่านว่าท่านต้องใจฟังใจฟังพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ให้ดีนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้นั้นได้บรรยายถึงเมื่อกี้บอกว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไปภูเขาจะลงไปสู่สะดือทะเลใช่ไหมครับพระคัมภีร์ได้บรรยายถึงลักษณะของสถานการณ์ในเวลาคับขันเอาไว้นะครับบอกว่าแม้ว่าน้ำทะเลลึกน้ำทะเลคึกคะนองและฟองฟู่แม้ว่าภูเขาสั่นสะเทือนเพราะทะเลอลวนนั้นนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับแบ่งเป็นลักษณะของสถานการณ์คับขันอยู่สามอย่างครับอย่างแรกก็บอกว่าทะเลนั้นก็คึกคะนองในภาษาอังกฤษใช้คำว่า roar นะครับในภาษาเดิมนะครับใช้คำว่าฮามานะครับแปลว่า สถานการณ์บางอย่างนั้นมันส่งเสียงดังมากๆจนน่าคล้ามกลัว เวลามีใครคำรามนั้นเวลาเสียงทะเลมันดัง มากๆนะมันน่ากลัวมากๆอย่างแรกคือสถานการณ์ที่มันอยู่รอบตัวท่านนั้นมันสร้างความน่ากลัวให้กับท่านถ้าท่านอยู่ในสถานการณ์ที่รอบข้างนั้นมันสร้างความน่ากลัวให้กับท่านนั่นคือสถานการณ์หนึ่งในเวลาที่คับขันครับ อันที่สองนะครับพระคัมภีร์บอกว่าฟองฟู่นะครับในภาษาเดิมใช้คำว่าชามานะครับชามานะครับที่แปลว่า ยางมะตอยเดือด ในภาษาเดิมเนี่ยแปลว่ายางมะตอยเดือดนะครับเวลาก่อนที่มันจะเดือดดูเหมือนไม่มีอะไรแต่เวลามันเดือดขึ้นมาเหมือนเวลาต้มน้ำเนี่ยมันเหมือนไม่ได้พอเวลามันเดือดขึ้นมันฟู่ขึ้นมาทีเดียวฟองขึ้นเต็มไปหมดนับไม่ถ้วนเลยเต็มไปหมดเลยหมายถึงสถานการณ์คับขันในชีวิตของท่านนั้นหลายครั้งนั้นหลายครั้งนั้นมันขึ้นมาพร้อมๆกันเรื่องนี้ก็ต้องจ่ายเรื่องนี้ก็ต้องใช้ตรงนี้ก็ต้องมีเต็มไปหมดขึ้นมาเป็นฟองพร้อมกันในเวลาเดียวกันเป็นเหมือนฟองฟู่ขึ้นมาในเวลาที่ท่านคิดไม่ถึง ในเวลาที่ท่านคิดไม่ถึงนอกจากส่งเสียงน่ากลัวแล้วสถานการณ์คับขันมันขึ้นมาพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันจนที่ท่านรับตั้งรับไม่ทันเหมือนฟองของ น้ำมันดินที่มันผุดขึ้นมาพร้อมๆกันหลายๆฟองนับไม่ถ้วนทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับและคำสุดท้ายนะครับที่เป็นคำบอกว่าท่านถูกภูเขาก็สั่นสะเทือนเพราะคลื่นน้ำนั้นนะครับในภาษาเดิมหมายถึงการถูกยกขึ้นด้วยแรงเป็นอันมากนะครับหมายความว่ายังไงครับสถานการณ์บางอย่างในชีวิตของท่านมันถูกอยู่ดีก็ถูกยกขึ้นมาเลยท่านคุมตัวเองไม่ได้ขาท่านไม่แตะพื้นท่านถูกยกขึ้นมาสถานการณ์มันเข้ามาแบบคับขันจำนวนมากนับไม่ถ้วนและมันทำให้ท่านกลัวอีกด้วย ผมบอกให้ถ้าท่านรู้สึกว่าท่านมั่นคงระวังให้ดีสถานการณ์เหตุนี้มันจะมาถึงท่านสถานการณ์ที่ทะเลนั้นมันคับขันนะครับ สถานการณ์ที่พระคัมภีร์บอกว่าทะเลก็คึกคะนองฟองก็ฟู่และภูเขาสั่นสะเทือนเพราะทะเลอลวนนั้น วันหนึ่งโลกนี้จะเป็นสถานการณ์แบบนั้นมันจะมาถึงท่านแบบท่านไม่ตั้งตัวเลยว่าท่านจะเก่งยังไงมีการศึกษามากขนาดไหนผมบอกให้เลยว่าสุดท้ายนั้นมันจะมาอย่างที่ท่านไม่ตั้งตัวเลยทีเดียวหลายคนนั้นอาจจะรู้สึกมีความสุขว่ากลับบ้านนั้นยังมีค่าแอร์อยู่เปิดแอร์แอร์มันยังเย็นอยู่นะครับมีข้าวกินอยู่นู่นนี่นั่นเป็นความสุขของท่านความยินดีของท่านนั้นมันหายไปเมื่อเงินในบัญชีท่านมันลดเหลือครึ่งหนึ่งหลายครั้งถ้ามันเป็นอย่างนั้นนั้นผมอยากบอกท่านนะครับว่าพระเจ้านั้นบอกว่าในสถานการณ์เหล่านี้นั้นความยินดีของคนของพระเจ้านั้นแตกต่างออกไป พระคัมภีร์นั้นพูดในตอนที่บทที่สี่ข้อที่สี่บอกนะครับบอกว่ามีแม่น้ำสายหนึ่งที่คลองระบายทำให้นครของพระเจ้ายินดีคือที่ประทับอันบริสุทธิ์ขององค์ผู้สูงสุดพระเจ้าสถิตกลางนครนั้นนครนั้นจะไม่สั่นคลอนพอรุ่งอรุณพระเจ้าจะทรงช่วยนครนั้นไว้นะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพูดถึงแหล่งของความยินดีของคนของพระเจ้าบอกว่าจริงๆนั้นแหล่งความยินดีของคนพระเจ้านั้นมันแตกต่างกับแหล่งความยินดีของคนในโลกนี้สถานการณ์แบบที่ผมว่าเมื่อครู่ไม่มีใครยินดีหรอกครับทุกคนเต็มไปด้วยความเครียดความเครียดเป็นสิ่งที่อันตรายมากเพราะว่าท่านไม่สามารถปิดประตูกั้นมันได้ปิดประตูมันก็เข้ามาอยู่ดีผมกล้าพูดได้เลยถ้าท่านมีเงินสักร้อยล้านท่านนั้นไม่ได้ปราศจากความกังวลล้านเปอร์เซ็นต์ท่านมีความกังวลมากกว่าซะด้วยซ้ำเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเงินมันเป็นชื่อสกุลว่าเงินเก็บ เงินมาไว้เก็บยิ่งเก็บมากๆยิ่งอุ่นใจแต่พอวันที่มันหดลงไปเหลือครึ่งหนึ่งเมื่อก่อนท่านเคยมี ห้าหมื่น ยังสบายใจไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินเย็นนี้ไม่รู้จะใช้ไปช้อปปิ้งที่ไหนไปเดินตลาดนัดยังไงพอท่านมีเงินสิบล้านยี่สิบล้านความกังวลคือกลัวมันจะลดลงไงความยินดีของท่านมันเป็นแม่น้ำสายเดียวที่มันเป็นเลขที่มันเขียนว่าคลองบัญชีคลองเงินฝาก คลองเงินฝากนั้นมันไหลเข้าไปในเมืองมันทำให้ท่านชื่นชมยินดีไงแต่วันหนึ่งพระคัมภีร์บอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้สร้างความยินดีให้กับท่านเพราะเวลามันถูกตัดขาดไปมันจะมีปัญหามากมายนะครับถ้าท่านไม่เข้าใจในบริบทสมัยโบราณนะครับ เมืองในสมัยโบราณนั้นเป็นเมืองที่มีกำแพงล้อมไม่ใช่เหมือนกรุงเทพนะครับไม่มีใครสร้างกำแพงล้อมรอบกรุงเทพเมืองสมัยก่อนนั้นจะเป็นเมืองมีมีกำแพงกั้นนะครับคนก็อยู่ในเมืองวิธีการที่เขาจะตีเมืองนะครับก็คือว่าศัตรูมาเนี่ยเขาจะพยายามขุดน้ำที่มันไหลเข้ามาในเมืองให้มันหันไปทางอื่นพูดง่ายๆแม่น้ำเนี่ยถ้ามันถูกหันออกไปนอกเมืองเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนในเมืองจะไม่มีน้ำความชื่นชมยินดีจะหายไปพระคัมภีร์บอกว่าตอนนี้นะครับมีคลองหนึ่งที่ทำให้ชื่นชมยินดี แบบว่าไงครับปกตินั้นถ้าเมืองไม่มีน้ำเมืองนั้นจะไม่มีความชื่นชมยินดีเพราะไม่มีน้ำใช้สุดท้ายนั้นคนก็จะอดอยากยอมแพ้ แล้วก็มอบตัวเป็นเชลยกับศัตรูในที่สุดเพราะไม่มีน้ำใช้เข้าใจไหมครับแบบว่าน้ำเนี่ยเป็นบริบทของการที่ทำให้เมืองชื่นชมทำให้เมืองมันชื่นชมดีเพราะมันมีน้ำอยู่ไงนะครับแต่ว่าพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยบอกว่ามันมีคลองสายหนึ่งที่ทำให้คนของพระเจ้าชื่นชมยินเวลาท่านนั้นชื่นชมยินดีนั้นมักจะเป็นข่าวดีลูกชายสอบติดที่นี่นะครับ ลูกฉันสอบได้ที่หนึ่งไปแข่งขันได้รางวัลระดับประเทศจะทำให้ท่านชื่นชมยินดีเงินในบัญชีเข้าลูกค้าจ่ายตังค์สิ่งพวกนี้เป็นคลองประเภทหนึ่งที่เข้ามาในเมืองในชีวิตของท่านทำให้ท่านชื่นชมยินดีแต่ผมอยากบอกว่าศัตรูนั้นสามารถทำลายคลองแบบนี้ได้อย่างง่ายดาย วันหนึ่งนั้นท่านอาจจะดีใจมาโบสถ์มีพระพรเต็มล้นมากมีนะครับแต่ในวันที่มันดูเหมือนกับมันจะแย่ลงมันจะไม่ดีเหมือนเดิมนะครับความชื่นชมยินดีถ้ามันหายไปถ้ามาโบสถ์ด้วยใจห่อเหี่ยวนะครับไม่ได้ห่อข้าวนะห่อเหี่ยวมานะครับหน้าตาดูรู้เลยว่าไม่ใช่ไม่มีคอลลาเจนบนหน้าเท่าไหร่นะครับแบบว่าไงครับคลองแห่งความยินดีในชีวิตของท่านมันถูกตัดออกไปไงแต่พระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยให้คำที่น่าสนใจมากเลยนะครับ พระคัมภีร์ใช้คำว่า there is a river the stream เติม s ด้วยนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกว่าแม่น้ำประเภทหนึ่งที่ทำความยินดีให้กับคนที่เป็นคริสเตียนคนที่เชื่อพระเจ้านั้นเป็นแม่น้ำที่เกิดจากลำธารหลายๆสาย แม่น้ำที่เกิดจากลำธารหลายๆสายคือยังไงครับมันจะไม่หายไปแม้ลำธารใดลำธารหนึ่งมันโดนตัดเป็นแม่น้ำที่เกิดจากลำธารหลายๆสายขึ้นกับสถานการณ์ไง
พูดง่ายๆมันเป็นความชื่นชมยินดีที่ไม่
มันเป็นความชื่นชมยินดีไม่มีใครสามารถทำลายได้ไงมันเป็นความชื่นชมยินดีที่ศัตรูไม่สามารถเอาหินไปอุดคลองด้านหนึ่งแล้วน้ำน้ำในที่เข้ามาในเมืองมันจะไม่มีไงมันอุดอันหนึ่งคลองอื่นก็ยังไหลเข้ามาอยู่ดีความชื่นชมอย่างนี้เป็นความชื่นชมยินดีที่ถาวรนิรันดร์ไม่ขึ้นกับสถานการณ์อะไรและไม่มีศัตรูทำลายได้ ความชื่นชมอย่างนี้ยินดีแบบนี้เป็นความชื่นชมยินดีที่ท่านต้องการ ไม่ใช่ความชื่นชมยินดีที่มันเกิดจากสิ่งอื่น เกิดจากสิ่งอื่นไม่ได้ผิด เกิดจากการที่ท่านมีเงินมากไม่ผิด เกิดจากการที่ท่านมีอาหารดีๆกินไม่ผิดอะไรเลย พระเจ้ายินดีจะอวยพรท่านให้ท่านมั่งมีสุขีสโมสร แต่สิ่งที่สำคัญก็คือยังไงครับ พระเจ้ากำลังบอกว่าแม่น้ำที่ทำให้ท่านท่านชื่นชมยินดีต้องเป็นแม่น้ำที่เกิดจาก stream เติม S ที่มันต้องเป็นแม่น้ำที่เกิดจากลำธารหลายๆสายเข้ามานะครับ แล้วผมจะมาเล่าให้ฟังว่าคืออะไรบ้างนะครับ หลายคนนั้นเป็น man made river ก็คือว่าเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะเป็นแม่น้ำที่มนุษย์ทำขึ้น ท่านอุตส่าห์ขุดธุรกิจของท่านเป็นเป็นแม่น้ำสายหนึ่งเข้ามาในชีวิตของท่านชื่อบริษัทจุดๆๆนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไงครับ วันหนึ่งมีคนมาอุดแค่คลองเดียวมันก็ตันแล้วนะครับ มันไม่ใช่เป็นแม่น้ำหลายสาย มันไม่ได้เป็นลำธารหลายสายไหลเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับ แม่น้ำที่คนส่วนมากทำนะครับ ก็มีอะไรบ้างมีไม่ยากครับ ความสุขของคนในโลกนี้ก็มี good friends good food good time แล้วก็ good wine บางคนบอกว่าชีวิตของเขาได้มีความสุขจากการมีสี่ good นี้นะครับ good friend good wine good food good time นะครับ มีชีวิตที่มันดี มีชีวิตที่มันเหมือนกับว่ามีความสุขนะครับ แต่ผมอยากบอกว่าอันนี้คือ man made river นะครับ พระคัมภีร์นั้นพูดตอนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ Glad City of God นะครับ ความชื่นชมยินดีอันนี้นะครับ เป็นทำให้ประชากรของพระเจ้าชื่นชมยินดีนะครับ ผมอยากให้ท่านดูอันนี้นะครับสถานการณ์แบบนี้นั้นเหมือนกับเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนใฝ่ฝัน วันหนึ่งนั้นเกษียณตอนอายุ สี่สิบ นะครับ แล้วไปอยู่ตามเกาะนะครับ ไม่ใช่ไปเกาะคุณพ่อเกาะคุณแม่นะฮะไปกับเกาะนะฮะไปเกาะสวรรค์นะครับ ไปใช้ชีวิตอย่างมีสันติสุขในโลกนี้นะครับ แล้วก็ ไม่มีภาระอะไรต้องทุกข์ร้อนนะครับ วันๆไปเฉาะมะพร้าวปีนต้นมะพร้าวนะฮะไปเหมือนลิงแล้วก็ไปตัดมาแล้วก็เฉาะกินนะครับ เย็นๆสบายๆไม่ต้องทำอะไรมีหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งอ่านอยู่นะครับ แต่ผมอยากบอกความเป็นจริงกับท่านไหมครับว่ามีพี่น้องหลายคนที่ผมเจอนะครับบางคนเนี่ยอยู่ที่โรงแรมอย่างพี่น้องเราอยู่ที่โซเนวานะครับมันเหมือนสวรรค์เลยนะครับที่นั่นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งผมเชื่อแหละว่าทุกคนที่อยู่ในที่ที่มันดีมากๆเนี่ยมันยังก็ยังมีความกังวลอยู่ ความกังวลไม่เคยหายไป และผมอยากบอกความจริงกับท่านว่านะครับ คนที่ฆ่าตัวตายหลายคนฆ่าตัวตายในคฤหาสน์หลังละหลายสิบล้าน คนจำนวนมากนั้นฆ่าตัวตายท่ามกลางโซฟาตัวละสองแสนบาท กินยาตายเครียดทรมานท่ามกลางอุปกรณ์ทุกอย่างที่มันมีพร้อมทั้งหมด บางคนนั้นเลือกจะไปสิ้นชีวิตของเขาที่เกาะสวรรค์ ในชีวิตที่มันไม่มีอะไรทำในชีวิตที่มันดูเหมือนกับทุกอย่างมันโอเคแล้ว ท่านรู้ได้ไงว่าบนเขามันอากาศดีเพราะท่านก็รู้สึกว่าหมดเขานี้ท่านก็ปีนอีกเขาหนึ่งอยู่ ระหว่างทางก็มีความยินดีคิดว่าข้างบนมันโอเค แต่เวลาที่ท่านไปถึงนั้นท่านรู้ว่ามันอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวเซเว่นก็ไม่มี มันทุกข์ทรมานใจและสุดท้ายนั้น ความยินดีนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นกับการที่วันหนึ่งท่านไปถึงสักที่หนึ่ง มันเป็นเรื่องโกหก มันเป็นเรื่องหลอกลวง มันเป็นเรื่องที่คนในโลกนี้มันสร้างภาพว่าวันหนึ่งท่านขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ขับลัมโบกินี่นะครับนู่นนี่นั่นชีวิตท่านมันจะปัง ชีวิตท่านมันจะปัง ชีวิตท่านจะปัง ท่านรู้ไหมฮะคนขับลัมโบกินี่ไปต่างจังหวัดเดี๋ยวต้องเอารถขึ้นรถยกนะครับ มันขับไม่ได้มันเตี้ย นะครับเวลาจะขึ้นทีเนี่ยผมว่าบางคนอาจจะต้องกลิ้งตัวออกมานะครับไม่ใช่ยุคธรรมดาเพราะมันเตี้ยมากนะครับอาจจะต้องมือสองข้างโผล่ออกมานะครับแล้วผมพลิกตัวออกมานะครับมันจะได้ออกมาง่ายๆนะครับผมเคยไปนั่งเพื่อนผมขายอยู่นะครับผมก็ไปขอเขานั่งผมปวดหลังมากเลยนะครับ หมายความว่าไงครับสิ่งที่ท่านคาดหวังความยินดีที่เป็น man made river นะไม่เคยทำให้ท่านชื่นชมยินดีหรอกมันเป็นคำหลอกลวงมันเป็นคำโกหกให้ท่านเสียเวลาทั้งชีวิตเพื่อจะสร้างซุปเปอร์ครอบครัว ซุปเปอร์คฤหาสน์ ซุปเปอร์สามีภรรยา ดินเนอร์หรูท่ามกลางโรงแรมชั้นสูงสุดท้ายลงมาไปซื้อข้าวมันไก่กิน พอทำมาแล้วนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในพระธรรมเอเสเคียลนะครับบอกว่าพระคัมภีร์นั้นบอกถึงเรื่องแม่น้ำสายหนึ่งแม่น้ำสายหนึ่งนะครับที่ทำให้ประชากรพระองค์ชื่นชมยินดีในพระธรรมเอเสเคียลบทที่สี่สิบเจ็ดข้อหนึ่งถึงสิบสองนะครับตอนนี้นะครับภายหลังก็นำข้าพเจ้ากลับมาที่ประตูพระนิเวศและดูเถิดมีน้ำไหลออกมาจากใต้ธรณีประตูพระนิเวศตรงไปยังทิศตะวันออกพระคัมภีร์บอกว่าไงครับมีน้ำไหลออกมาจากพระนิเวศนะครับใต้ธรณีประตูนะครับสุดท้ายนะครับชายคนนี้ก็ตามตามไปแล้วท่านจึงนำข้าพเจ้าไปทางทิศเหนือนะครับชายผู้นั้นไปทางตะวันออกมีเชือกวัดในมือนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับ น้ำเนี่ยไหลไปทางถิ่นตะวันออกไปถึงทะเลทรายไปถึงทะเลเมื่อน้ำไหลไปถึงทะเลทะเลนั้นก็กลับจืดนะครับพระคัมภีร์บอกว่ามีน้ำสายหนึ่งไหลออกมาจากพระวิหารของพระเจ้าในพระธรรมเอเสเคียลเป็นคำพยากรณ์ถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่จะนำมาซึ่งชีวิตที่มันชื่นชมยินดีจริงๆนะครับ นะครับช่วยกด space bar ให้ด้วยครับ อันนี้นะครับเป็น เป็นการกลับมาทำเทศกาลนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่มีมานานมากเลยนะครับ เขาจะเอาน้ำนะครับจากจากบ่อบ่อหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆนะครับ นี่คือเทศกาลคนยิว เขาจะตักน้ำแบบนี้นะครับ นี่คือวันสุดท้ายที่พระเยซูเสด็จไปเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ท่านฟังเคยเป็นรอบหนึ่งนะครับแต่ว่า ตอนนั้นเทศตอน เขาก็จะเฮฮามากครับเขาจะเป็นวันแห่งความชื่นชมยินดีเขาก็จะเอาน้ำเนี่ยนะครับ ขึ้นไปตรงหน้าพระวิหาร เหมือนในพระธรรมเอเสเคียลสี่สิบเจ็ดที่บอกมีน้ำไหลจากพระวิหารเขาเลยพยายามจะทำให้เหมือนแต่พระคัมภีร์คือน้ำไหลจากพระวิหารเหมือนกันนะครับ รับบียิวบอกว่า จะไม่มีความสุขที่ท่านมีเทศกาลอยู่เพิงอยู่กับพ่อแม่มีอาหารเนี่ย มันจะไม่มีประโยชน์มันจะไม่ใช่ความสุขสูงสุดความสุขสูงสุดก็คือคนที่ได้เห็นการเทน้ำนี้เท่านั้น มาดูนะฮะน้ำเนี่ยจะมีเป็นอย่างนี้ครับเขาจะไม่ได้เทแค่น้ำด้วยเขาเทอะไรรู้ไหมเขาเทไวน์ด้วย <coughs> เขาจะเป่าแตรแบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะเทเดี๋ยวท่านดูนะฮะตรงนี้เป็นฐานพระวิหารนะครับเขาจะเทแล้วให้มันไหลออกมา นี่เป็นปุโรหิตนะฮะ อ่าเขาจะเทอย่างนี้ <coughs> เห็นไหมฮะเขาเทน้ำลงมา เห็นไหมน้ำน้ำมันไหลออกมาจากตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะมีน้ำแล้วก็มีไวน์ไหลออกมาอย่างนี้เขาปล่อยให้มันไหลออกมาจากพระวิหารนี้นะครับ โอเค พระเยซูนั้นเข้าร่วมเทศกาลนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วพระเยซูเนี่ยไม่ได้ไปวันแรกนะครับ พี่น้องพระเยซูเนี่ยบอกว่าไปสี่ไปสี่คนจะได้รู้ว่าเจ้าเนี่ยเป็น อวดให้โลกรู้เลยว่าเจ้าคือพระเยซูอย่างนี้นะครับพระเยซูบอกไม่ใช่เวลาของเรานะครับแล้วพระเยซูก็ในข้อยอห์นเจ็ด สามเจ็ด สามเก้า สามสิบเจ็ดนะครับในวันสุดท้ายคือวันนี้ วันที่เขามารวมตัวดึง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 นะฮะแล้วก็เขาเทน้ำเงี้ยวันสุดท้ายฟังดีนะฮะ วันสุดท้ายซึ่งเป็นวันสำคัญของเทศกาลเทศกาลนี้เลยอยู่เพิงนะครับ การเทน้ำเนี่ยเป็นการที่บอกว่าใครเนี่ยที่ไม่ได้เห็นเทศกาลเทน้ำนี้ออกมาจากพระวิหารจะเป็นคนที่ไม่เคยเจอความสุขที่สุดในชีวิต แล้วคนยิวก็ไม่รู้นะฮะเขาก็เทไปเรื่อยเขาก็ไม่รู้ว่าเททำไมทำไมต้องเทนะฮะก็ไม่เข้าใจนะฮะแต่สิ่งฟังผมดีนะฮะพระเยซูเนี่ยเขาเทน้ำก็อยู่งี้ พระเยซูโผล่ขึ้นมาเลยแบบพระเยซูทรงยืนขึ้น แล้วพระองค์ตรัสเสียงดังว่าตอนนี้เขาเทน้ำเนี่ย ถ้าผู้ใดกระหายให้เขามาหาเราและดื่มเถิด เขากำลังเทน้ำอยู่เนี่ยไอ้ที่เห็นแล้วมันแบบมีความสุขเนี่ยนะครับดังที่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่าผู้ใดที่ตามที่เชื่อในเราสายธารน้ำซึ่งให้ชีวิตจะไหลออกจากภายในผู้นั้น ที่ตรัสดังนี้พระองค์หมายถึงพระวิญญาณซึ่งผู้เชื่อในพระองค์ได้รับภายหลัง ตอนที่มีการเทล้นพระวิญญาณลงมาในพระธรรมกิจการพี่น้องจำได้ไหม ฟังดีนะฮะเอเสเคียลสี่สิบเจ็ดคือการเทน้ำเปล่าๆออกจากพระวิหารที่เป็นอาคาร พระคัมภีร์พระเยซูเนี่ย คนยิวเนี่ยทำมานานมากเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ารู้อย่างเดียวมันจะชื่นชมยินดีและเททั้งเหล้าองุ่นแล้วก็น้ำเปล่าพระเยซูเนี่ยเขาเทกันอยู่ดีๆพระเยซูประกาศดังกลางที่เทเลยบอกว่าหยุดก่อน ถ้าผู้ใดกระหายให้มาหาเราและดื่มเถิด พระเยซูเป็นมนุษย์ไงแล้วพระเยซูมีพระวิญญาณและพระวิญญาณเป็นเหมือนแม่น้ำไหลออกมาจากพระเยซูไง และพระเยซูบอกใครมาดื่มน้ำแห่งชีวิตนี้จะหายป่วยใครมาดื่มน้ำแห่งชีวิตนี้จะมีความสุขแท้พระเยซูนั้นทำให้สิ่งที่คนยิวนั่งเทน้ำมา สองพัน ปีไม่เข้าใจมันคืออะไรเทกันทำไมก็ไม่รู้เห็นน้ำเทมันจะมีความสุขอะไรก็ไม่รู้แต่มาบอกเฉลยในตอนพระธรรมยอห์นบทที่เจ็ด สามเจ็ดบอกว่าก็ต้องดื่มน้ำที่มาจากเรานี่แหละคือน้ำจากพระวิหารคือเราคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะไหลออกมาเวลาท่านเห็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านมีความชื่นชมยินดีเป็นแม่น้ำสายหนึ่งที่ทำให้พระนิเวศของพระเจ้าชื่นชมยินดีไง แม่น้ำที่มันมาจากหลายสายแม่น้ำแห่งชีวิตที่มันไหลจากตัวท่านจะทำให้ชีวิตของท่านมันมีสันติสุขมีความชื่นชมยินดี ไม่ขึ้นจากสถานการณ์เป็นความชื่นชมยินดีแบบพระเจ้าอยากให้ท่านเป็นไง พี่น้องเห็นไหม ธรรมเนียมของคนยิวนั้นซ่อนอะไรบางอย่างที่เราไม่เข้าใจไว้นะครับเป็นธรรมเนียมที่มาจากพระเจ้านะครับและสิ่งหนึ่งก็คือว่าหมายความว่าน้ำแห่งชีวิตคือพระวิญญาณบริสุทธิ์และคริสตจักรที่เชื่อเรื่องการเทล้นของพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนที่คริสตจักรเราเชื่อเรื่องการเทของพระสิริของพระเจ้าบางคนเนี่ยมานมัสการพระเจ้าเลยหัวเราะไงบางคนก็เลยเหมือนกินเหล้าไงเพราะมีการเทไวน์ด้วย ธรรมเนียมยิวที่ซ่อนเมื่อ สองพัน ปียังมีการเทไวน์แถมให้ด้วย คนก็เลยเมาเหล้าองุ่นไง ถ้าพี่น้องคาดหวังวันนี้คนเดียวที่จะทำให้ท่านมีสันติสุขแท้คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่ผมผมเป็นแค่คนส่งของ ถ้าท่านมามานั่งดูคริสตจักรนี้วันนี้มาโอ้ บทนี้ เดี๋ยวฉันจะมาดูหน่อยว่ามันจะจริงไหม นะครับหรือว่าเฮ้ยอาจารย์คนนี้ได้ข่าวมามันจะวางมือฉันจะรู้สึกอะไรไหมมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม เวลามีแกร็บมาท่านไม่โบกไหมเออโบกจอดหน่อยมีของของผมไหมอ้าวก็คุณไม่ได้สั่งของคุณจะมีของอะไรไปส่งคุณเรา มันเป็นเรื่องของท่านกับพระเจ้า การสัมผัสการทรงสถิตเป็นการเยี่ยมเยียนของพระวิญญาณเป็นเรื่องของการที่ท่านอยากพบพระองค์ และพระเจ้าก็ใช้มือบางคนในการเป็นคนส่งของให้แค่นั้นเอง วันนี้ถ้าท่านมาด้วยใจไม่ได้คาดหวังมาเป็นธรรมเนียมมาเป็นอีกครั้งหนึ่งแวะมาให้เก้าอี้มันอุ่นๆหรือว่ากลัวว่าใครจะจำหน้าท่านไม่ได้ว่าท่านแก่ขึ้นหรือว่าหล่อขึ้นหรือเปล่าผมบอกเลยว่าท่านเปลี่ยนความคิดท่านตรงนี้ดีกว่า เพราะวันนี้มันเป็นเรื่องของท่านกับพระวิญญาณท่านต้องหาพระองค์อยากหาพระองค์อยากพบพระเจ้าอยากมีประสบการณ์กับพระวิญญาณอยากจะรู้จักกับพระองค์ถ้าวันนี้พระองค์เป็นจริงของพระเจ้าเมตตาพระองค์เจ้าข้าลูกมาที่นี่แล้วลูกขับรถมาไกลลูกตื่นแต่เช้ามาลูกต้องการพบพระวิญญาณบริสุทธิ์ลูกต้องการเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้าลูกต้องการพบการทรงสถิตของพระเจ้าและผมอยากบอกว่าหลายครั้งท่านมีประสบการณ์แล้วนะผมบอกว่ามันยังน้อยไปมันมีมากกว่านี้ ประสบการณ์ที่ท่านมีนั้นอาจจะอยู่ระดับตาตุ่มเฉยๆ พระคัมภีร์บอกมีระดับที่เป็นเข่าระดับที่เป็นเอวระดับที่ว่ายน้ำได้แบบว่าการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นมีระดับที่แตกต่างกันบางคนมีการเจิมในพระวิญญาณสูงมากบางคนอาจจะมีน้อยเพราะท่านนั้นดำเนินชีวิตไม่ค่อยใกล้ชิดพระวิญญาณใจท่านแสวงหาแต่ศาสนาแต่ท่านไม่ได้มาแสวงหาพระเจ้า ท่านมาเป็นคริสเตียนที่ดีมาโบสถ์วันอาทิตย์แต่ท่านไม่ได้มาแสวงหาพระวิญญาณ ท่านดำเนินชีวิตบางอย่างท่านทำตามสิ่งที่ท่านอยากทำแต่ท่านไม่ทำตามใจสิ่งที่พระวิญญาณอยากให้ท่านทำพระวิญญาณเลยไม่อยากสนิทกับท่านเท่าไหร่เพราะท่านยังไม่ค่อยรักพระองค์เท่าไหร่ พี่น้องเอเมนไหมครับ ผมจะไปด้วยความรวดเร็วนะครับ และในสถานการณ์ที่มีปัญหามากมายเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังภูเขาสั่นสะเทือนโคลงเคลงเป็นเหมือนเหตุการณ์ที่บอกนะครับพระเจ้าบอกว่าแหล่งความชื่นชมยินดีของท่านนั้นไม่ใช่ยอดขายของท่านแหล่งความชื่นชมยินดีเดียวของท่านคือแม่น้ำสายหนึ่งที่เข้าไปในแผ่นดินหรือว่า City of God หรือเข้าไปในชีวิตของท่านเท่านั้นที่ควรจะเป็นความชื่นชมยินดีของท่าน อย่างน้อยท่านก็รอดแล้วเอเมนไหมครับ แล้วในพระคัมภีร์ตอนนี้นั้นพูดมาถึงบริบทของในการ action จริงในการที่มีการต่อสู้จริงๆสถานการณ์จริงๆท่านต้องทำอย่างไงนะครับในพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อที่สิบนะครับจงนิ่งเสียเรารู้เถิดว่าเราเป็นพระเจ้าเราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติเราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลกในภาษาเดิมคำนี้เป็นคำที่ประหลาดมากเลยท่านจะเข้าใจเลยว่า